วคล่องแล้วนี่ได้เปลี่ยนชุด
ยานปลากิน
โอ้โห
พอแล
สุดย้อดพอแล้วนี่
ว หลายแล้วเนี่ย
ไอ้สวยจังเลยเอาอีกรูปหนึ่ง
เลย
หนึ่งสองสามพี่แนมกล้องพี่
แค่แน่ทุน
อืม
ปลาไม่ลงตาได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอจังหวะก่อนอ่าเอาเลย
นู่นตัวใหญ่มันอยู่ทางนู้น
โอ้นี่ตัวเล็กเนาะ
ตัวใหญ่มันฉลาด
อืมมาเอาบรรยากาศก่อน
ไปเอาสระ
โอ้นี่มีแต่ตัวเล็กๆ
บ่มันอยู่ในนะตัวนี้
มันฉลาดแล้วคนมาจับบ่อย
อืม
ๆมีหลายอยู่แต่มันไม่มา
กุ้งใช่ไหม อะไร กุ้งจับเลยตรงนี้กุ้งเหรอ
มาอยู่ใกล้ๆเอออยู่พี่อยู่พี่ยับเข้าไปเออไปเบิ่งใกล้ๆทางนั้นแหละโอเคอ่ะตอนนี้เรากำลังสิมาตกปลาพี่น้องมาเบิ่ง
ตัวน้อย รออะไรไปกันเลย
โอ้ เอาเลยเรียบร้อยแล้วงานนี้
น่าจะนะไม่อยากมันเลย
นี่นี่ปลาน้อยเนาะ
นี่งงฉัน
อืมงมป่ะลงป่ะฮะจะเอมาแล้วนางเอกเพาะมาแล้วโอน
ดื้อไปเลยได้บ่
โอนโอนโอนเอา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 นิต้านิต้า
ได้ไม่อยาก
ตัวใหญ่เลย
มาพี่ลูกมาพี่ลูก
มีติดไหม
อืมใหญ่เลยเนาะ
มาเบิ่งก่อน
ได้ละมึง
มันนั่นเนี่ย
ดึกๆอยู่ไหม
โอ้น่าจะไม่ติด
ตำอยู่ปะ
น่าจะบ่ติด
น่าจะไม่ติดเนาะ
โอ้ปลาไหล คนหวานใส่หัว
นี่นี่นี่
เป็นตะกระมงของอะไร
เบิ่งปลาเบิ่งโหลดเจอตัวน้อยตัวน้อยอ่ะ
ตัวน้อย
ไป
นี่ตัวน้อยๆเนาะ
เอาแน่เบิ่งเบิ่งอ่ะแม่เบิ่งเบิ่งเอาก่อนเอาก่อน
โอ้หลวงตาอยากเห็นด้วย
ยับไปไหม
หลวงตาอยากเห็นด้วยหลวงตามาแล้ว
ตัวใหญ่บ่ บ่เข้าเนาะลูกก็ตัวใหญ่อยู่
คล่องแล้ว
ตอนตอนหลวงตาไม่มี
ตอนนี้ลงแล้ว
ทีสาม
เอาทีนะลงไป
สิบโล
ด้วย
ดำเห
ดำก็ได้
ยูทูบเบอร์และลงค่ะ
เออดำลงได้เคยดำ
เกือบ
แต่เพียงแต่น้ำไม่ใช่
เงือบเจ็บเจ็บเจ็บ
อย่าปลื้อพี่ทูน
โอ้ตายแล้วสงสัยต้องลง
ติดลากไม
เอา ไปสิ้ลงมานี่เอา
เอ็งจะอยู่เอ็งจะไหวไหม
ทางฝุ่นฝุ่นใหญ่
พูนหลายพูนค่าแล้วคล่องแล้วนี่ได้เปลี่ยนชุด
ยานปลากิน ยันปลากัดบ่
ใครใครใคร
ยันปลาปอกตอก
อย่าปาตอดบ่
ใครดำน้ำเป็นลง
ยันปลากัดบ่
ธิดา
ยันปลา
ทูนให้จับให้ไหมเนี่ยนะ
โชว์ฝีมือโชว์ฝีมือเอาในบ้านไหม
ตาว่าปลา
ตาจับเอาตา
มันติดเอ้าลง
ไม่โทษหรอ
ก็ถอดทรงออก
โอ้ยเลิกไหม
อายสาวสาว
อายสาวๆเนาะ
อายสาวสาวก็ถอดทรงออก
นี่หนุ่มโสดเด้อ
อ่า
นี่หนุ่มโสดเด้อลูก
หนุ่มโสด
หนุ่มโสดบ้านสุรินทร์
อ๋อหลังไงไหน
คงจะไม่ได้
มันหลุดหมด
บ่มี
โอ้เอา
บ้านบ้านรึรู้สึก
เอาให้ได้เอาให้ได้สู้สาวๆสาวลาวอุตส่าห์มาให้กำลังใจ
ไปอยู่นู่นนะ
มันไปทางโน้น
เข้าห้องน้ำมั้ยโอ้ได้ปลา
ไปโอ้ตัวใหญ่มากเลย
ไม่ใหญ่หรอก
นี่ใหญ่จริงเลยเนี่ยปลานิล บี้มาเบิ้งพี่ลูกมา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 เบิ้งลูกมาพี่มาข้างพี่ข้างพี่มาทางนี้ก็ได้ลูกมามาเลยมาเลยมาเลยมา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 เบิ้งเอาเบิ้งปลานิลนะเบิ้งเอาเอาเอาเบิ้งเอาเอาเอาจับบ่
บังประจำ
เห็นบ่
บังประจำพอตะเวีย
งับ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 อยู่นั่นเห็นบ่
เขาเอาไป
เอาบ่
แล้วมันเหลือแต่รุ่นเล็กแต่รุ่นใหญ่ก็มีเนี่ยแต่ถ้าสระนู่นน่ะไปเอา
ฮะ ตามัน
ก็ได้มา
กินตา
เองจะจับได้
กินตาปลาบ่ให้มันอันนั้นก่อนลูกเอาไปปิ้งก่อนลูกจะกินได้ ชอบแต่กินตาปลา
โอ้โหกินตาปลา
ครับถ้าถ้าตาปลานี่ชอบ
กินตาปลา
แม่ก็บ่มักกินตาปลาแต่ลูกมัก
แต่ลูกลูก
ได้ลูกได้พ่อลูกชอบกินตาตาปลาพ่อก็กิน
ปลาอย่าง
ปลานิ่นเลยนะเอาโลนะธิดาผมก็ไม่ได้คือในน้ำเซรนองเลย
ถ้า
ปลาอยู่นี่เลยลง
ก็ไม่ติดเนาะ
ลงได้ลง
ครับ
หวานบ่อยมันรู้ไง
ครับผม
ซ่อนมีหยังซ่อนเนาะ
ช่อนไม่ช่อนคืออะไรวะ
ช้อนมุง
อ๋อเขาเขาเขาจะเอาดางเอาดางมามากาง
เอา ลากลาก
ลากครับประมาณนั้น
ประมาณนั้น
แต่แต่ที่ลาวเขาเรียกว่าซ่อนไม่ใช่ซ่อนแอบนะ
เข้าใจ
เอาเอาเช็ดเช็ดมันสิเข้ามุ้ง
เอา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 
ด่างแล้วก็พากันดึงคนละข้างเนาะ
เอาได้ตัวเดียว
ไล่ไล่ไป
นี่พูดฮะยินโอ้
เหลืองใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้เป็นปลาหมึกได้นี่เลยปลายังวะปลาตะเพียน
ก็บ่เห็นปลาหมึก
ปลาหมึกอยู่ลึกเอาลองดูพี่น้องอ่าอ้าวนี่ก็มาเอาเอาหญ้าไปให้งัวนี่เนาะ
บ่ให้อาหารก็ได้
อืม บ่ได้ทางนั้นพี่ต้องมากว้างทางพี่เพราะว่าทางนี้มันมันสูง
โอ้ปลาอันนี้เด้ออันนี้ปลาเขาเลี้ยงปลาสวยงาม
นี่ไปทางนี้
ถ้าถ้าถ้ามาทางเนี้ยจะจะได้แรงกว่าเพราะว่ามันที่สูง มันจะถึง อันนี้นี่มาทางนี้เลย
นี่ใหญ่มาก
อ๋อ กำลังมาแล้วโอเค มามาอยู่ข้างพี่มาเบิ่ง โอ้มาเบิ่งอยากบ่อยากกินบ่
มันวิ่งไป
ฮะ
มันวิ่งไปตามหาอาหาร
มันเล่นเป็นอาหารเนาะ
ปลาก็ตามหาอาหาร คนก็ตามหาอาหาร
โอ้โห
มาแล้ว
ปลาทับทิมใหญ่จริง
อยากเห็นปลาหมึกหกโล
นี่เห็นปลาหมึกใหญ่ๆนะบ่
สี่สิบโล
เอาลองเบิ่งล้างจานไม่เมื่อยเนาะธิดาเนาะ
โดย
สิได้สิได้บ่สิได้กินอยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะอ่ะปิ้นปิ้นปิ้นเสลียงข้างๆมาจังเห็น เออนั่นน่ะ โอเค แม่นิตาไปนั่งอยู่ข้างพุ่นล่ะ อืมโอ้เริ่มมาแล้ว
เห็นบ่ปลาลูกกู
โอ้แล้วเข้าไปกินแล้วโอ้โห
ให้ยีจาลงวันนี้
อืม
เอาลง
ลองดูลองดู
ลงไปยุบนี่จ้ะ
ลงไปบ้าเกาะเกาะดินเกาะ
เอาลงลงลง
ลง
เกาะไปเลยวะ
เกาะนี่ไปยีจาลงไป เอาเลยนะ
เอาแรงๆเลยเอารอจังหวะรอจังหวะ จังหวะเอาไปทาง
มันอิ่ม
ไปทางพุ่น
มันไป
เออโอเค เอาลองเบิ่ง
ไม่มีปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึก
อันนี้บ่ปลาตะเพียนบ่คือว่าเจ้าเอิ้น
แต่เขาเขียนว่าปลาหมึก
ปลาหมึกเนี่ยจะต้องลงไป
อยากเห็นปลาหมึกต้น
อ่า
สดๆเด้
อืม โอ้มาทางนี้ละโอ้มันมาทางนี้หมดแล้วเนี่ยเนี่ย
มันไป
มันรู้ละ
แล้ว
นี่ตรงนี้เยอะมาก
โอ้โห
โอ้ใหญ่ ได้ไปชั้นนี้
เออสำนันน่ะ สำกระตู
ถ่ายรูปอ่ะ
เลย
ถ่ายรูป
เอาละครับ จังหวะนี้แหละครับ
รออะไรไปเลย
โอ้ไปแล้ว
มันรู้
อืม
ถ้าให้
สีสีเหมือนแหบบ้านเรา
ฮะ มีหนองจังสิเนาะปล่อยปลาสิเนาะปล่อยกับบ่ใหญ่ดอกถ้าเฮามันกินไวโพด
หมึกเลย
บ่มีแนวกินแล้วกินก่อนละ
จะเกลือป่าบ่
อืม เอาละ
สู้ๆ
เอาละรอละ จังหวะนี้ เอ้ย กลัวแต่แห เป็นอะไร
ปลาปลายู
ไปไปไปเบื้องข้างนั้นวันนี้ไปเบื้องข้างนั้นเร็วๆไปเนาะ
ไอ้ตีนแหมันจะลงทันปลาไหมอ่ะเดี๋ยว
ใช่ กลัวว่ามันจะไม่ทันเนาะ
ใช่
ลึกมากปลาบึกหนึ่งร้อย
เราเห็นอย่างนี้มันเยอะแต่พอพอ
อืม ไปเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน
ปลาบึกปลาบึก
ส่งเมือง
เข้าไปโอ้วูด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 
ถ้าปลาหมึก
ปลาบึกไม่มีทางได้มันฉลาด
นี่ขึ้นมาจอมแหแล้วนี่
โอ้ มาจอมแหแล้วน่ะ
ฮึ
เฮ้ยปลาบึกบ่
ปลา
ปลาจีน
ปลาจีน
ว้าว
โอ้โห
ใครจะกิน
ได้แล้วค่ะ
ปลาจีนปลาจีน
โอ้มาอีก
สองตัว
สองตัว
บ่มีเลย
มีมี
ตกอยู่ล่าง
อือหืออือหือมาลุ้นมาลุ้นกันลุ้นกันโอ้โห
สองโล
หลาย
คัดแล้วคัดแล้วมันสองโล
โอ้โห
นี่ตัวสอง
โอ้โห
หลวงตาบอกไม่มีสองโล
โอ้โห
เดียวก็ได้
โอ้โห
พอแล้ว
สุดยอดพอแล้ว
อันนี้
ปลา
อันนี้ปลายี่สก
อันนี้ปลาปลาอะไร
ยี่สก
ยี่สุก
อันนี้ปลาปลาปลาทับทิม
เอาปลดทีนะปลดเลยอื้อหือ
เงี้ยงมันนะเขาเรียก
กำลังเอาปล่อยอันนี้ปล่อยปล่อยไปอ่า
ตัวนี้สงสารมันปล่อยปล่อยเอาพันมัน
นี่ปล่อย
เลี้ยง
ค่อยๆเด้ค่อยๆเด้ทีละทีละค่อยๆจับบ่เป็น
มันจะมีบ่
โอ้เฮงอยากจับนี่ตาจับเอาลูกจับเอา
หลายบ่ลูก
โอ้ปลานิลบ่น่ะอ่ะปล่อยตัวนี้ปล่อยปล่อยไปโอ้โหว้าว
ไม่ใช่ปลาปลาจีน
ปลาจีน
ปลาจีนปลายี่สกโอ้ปลาบึกจับมันไม่ได้ละใหญ่
อื้อหือแม่ธิดาโอ้ปลานิลบ่นี่ขาวๆนี่แม่นบ่
สามสี่สิบโลเลย
โอ้โห
เขากินกันห้าหกสิบโล
เซ่น้องเซ่น้องแบบนี้สาวๆก็สบายเลย
โอ้โห
นู่นหลวงพี่ชื่อว่าสองโลนะตัวนั้นรุ่นนั้นนะปลาทับทิมไงที่หนูบอกหลวงพี่บอกมีเหรอทำไมจะไม่มีนู่นตรงนู้นเยอะ
อันนี้
เดียวกัน
อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
เอานี่สัก
ปลาทับทิมปลาทับทิมโอ้โห
อันนี้ไปปล่อย
ปลามันฉลาด
ฮะ
เสียดาย
ปล่อยบ่โอ้ย
จากปลาภาคไหมพันมาจากเมืองลาวเลยเนี่ย
อืม
ดักมันยาก
ใช่คือปลานิ้นแต่มันแซ่บกว่าปลานิ้น
อันนี้เนาะว่าอยู่ดิ
กินอยู่ท่าบางทองตัวนึงนะ
ปลานี้ได้นี่คือปลานิลเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปล่อย
คล้ายๆปลานิล
ปลานิ้น
เขาจะได้หวาน
จัก
เสร็จแล้วค่อยปล่อยทีเดียว
กูจื้อซื่อเลยนะ
คล้ายๆปลานิล
ใหญ่มากเลยเนี่ย
อันนี้ใหญ่มากโอ้
ตัวนี้นึ่ง
โหเคยเห็นว่าปลาใหญ่สำนี้
บ่เคย
ครั้งแรกเนาะ
โดย
ครั้งแรกของสาวลาวพี่น้อง
ทั้งใหญ่ทั้งงาม
ใหญ่ทั้งงามเนาะโอ้ ใหญ่เกินแล้ว เอาตัวไปหาตัวใหม่มาใส่ กระมังใหญ่ๆมา
ปล่อยไปแล้วมั้งนะ
อ่ะปล่อยตัวนี้ปล่อย
ตัวนี้ปล่อย
เอ้ยป่านี่เนาะเป็นตาอยากไปปล่อยอยู่หนองเด้
ปลาได้มันปล่อยเกือบหมดแล้วมันเอา
คักแบบนี้
ไม่มันมีนี่ปลาสลิดเยอะมากแต่หนูเอาไว้ก่อน
มันแห้งละอันนี้ก็ลายนี่ก็ลายเนาะ
น่าจะเอาอีก
คิดว่าเซียนถือกัน อันนั้นเนาะถึกเบ็ดอะแม็กบ่ถึกซำเนาะถ้าถึกเบ็ดอะแม็กตัวใหญ่ๆนะฮักคานเบ็ดนะ บ่ฮักก็คาดโลดหลุดไปเลย
พอดีอยู่
เอาลงอันนั้นจำเดี๋ยวนะ อ๋อได้ละ อานิต้าอ่ะ กลับไปอยู่ข้างนั้นข้างเอ้ยเร็วๆข้างเอ้ยมาสิได้หูกระเบื้องนี่มา อ่ะยิ้มก็ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มเบิ่งกล้องเบิ่งกล้อง
เบิ่งกล้องพี่
เบิ่งกล้องแล้ว
หนึ่งสองสามอ่ะสวยจังเลยเอาอีกหนึ่งหนึ่งสองสามพี่แนมกล้องพี่ หนึ่งสองเอาสองไอ้น้องแนมพี่ หนึ่งสอง
เอาเบิ่งกล้องแล้วเบิ่งกล้องแล้ว
เบิ่งพี่ลูกหนึ่งสอง คือ ยิ้มสุดใจเลยนะเว้ยอันนี้ยิ้มยิ้ม
ยิ้มแบบ
สุดใจเลย
ใหญ่บ่ป่านี่ใหญ่บ่ลูก ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ใหญ่บ่เอาลูกวันนี้ลูกลูก ฮะเจ้าสิจับบ่เจ้าสิจับเพบ่มัน
นั่นเลยตัวใหญ่เนาะ
เจ้าจะจับบ่
ตัวใหญ่
เจ้าสิจับ ฟิตจะตกน้ำเลยตุ่มอะไรลูก ฮะ บ่ย่านบ่ฮะ
ลอย
เห็นปลาใหญ่
ปลาหมึกปลาบึก
ปลาบึก
จับปลาโอ้โห
เต็มเต็มเลย
เต็มเลยวันนี้ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง อืม
ไอ้ตังวันนั้นไอ้ไอ้หม้อแกงอ่ะคันเจนไอ้คลิกเอาจากกีเวลาเก็บตัวนั้นโอ้เดี๋ยวถาม
นิต้าถ้ากินนะลูกเด้อไปเบิ่งปลาใหญ่เด้อ ตาเด้อ โดดเลยทีนะ จัดการเอาเข้าติดดังลงเลย ยึกยึกอยู่บ่
ขอให้เป็นตัวใหญ่เถอะตัวเล็กสงสารมัน
ยึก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 
เนี่ยกระมังใหญ่เนี่ยนะ ไม่มีใครจับให้อีกแล้วนะ
เบิ่งเบิ่งโอ้ยตัวน้อยอันนี้
ตัวน้อยหลายไม่มันเป็นปลาสลิด
อ๋อ ปลาสลิด
มันมีหลายรุ่นรุ่นใหญ่ก็มีรุ่นรุ่นใหญ่
รุ่นเล็กเนาะ
สลิดใช่ไหมลูก
ปลาสลิด ปลานิล
โอ้นินไม่เอาไม่เอาลูก
นินนินนิน
น่าจะติดไอ้ตัวเล็กเยอะ
ครับ
ถ้าปลาสลิดเท่านี้ก็ยังใช้ได้อยู่
ครับ
ปลานินไม่เอาตัวเล็ก
โอ้ยตายแล้ว
ปล่อยมันโอ้มันออกลูกเยอะนะเนี่ย
อืม
ลูก ถ้าปลาหมอเอาด้วยอุ่น
อ่ะเบิ่งแนวทางเด้อในบ้านแม็ก เบิ่งแนวทางเลยเมื่อพัฒนาชุมชนเฮา
มีแต่ตัวน้อย
โอ้มีแต่ตัวน้อยเนาะ รอบนี้เนาะอ้าวคล่องแล้ว ลงอีกละ ได้ไหม
ติด
ติดอีกแล้วติดโอ้ได้
มีคนจะช่วยจับอีก
โอ้โอ้โอ้
นั่นเสียบ
โอ้ ปลาอย่างนอนเนาะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเอาปล่อยไป ปล่อยไปเลยเออ
ปลาตะเพียนมีถือ รับลูกนี่ชงลูก
ตัวใหญ่ ธิดามักขนาดเนาะ
น่าจะไข่
เอาจับเอาเลยเอา
พี่ไข่ไหมพี่ลิไม่ไข่
ไม่รู้ หลวงตาได้ได้บันเริงจัดไอ้นี่หลวงพี่ปลาสลิดตัวเท่านี้เห็นไหม
โอ้ปลาสลิดนี่น้อยเนาะ
ปลาสลิด
นี่ปลาสลิดบ่คือจะคือปลากระเดิดโรงพยาบาลเฮา
ปลาปลานั่นเชลโนกับพี่
จะคือปลากระเดิด
นอกนั้นปล่อยตัวใหญ่ตัวเดียว
ปลากระเดิดเถิดเทิง
เอาตัวใหญ่ตัวตัวนี้ก็เอานี่เอากำลังกิน
ตัวนั้นปล่อย
กำลังกิน
เอาไปเอาไป เอา
ระวังลูก
ค่อยๆเอาลง
ระวังโดนมือนะลูก
ระวังมันกระโดดเข้าน้ำคืน
โอ้โห
ไม่โดนมือเจ็บนะนะ
จับหัวเออ เออโอเคลงไปนี่เออ
ปล่อยไป
เอาตัวนี้ปล่อยตัวนี้ เอาเก็บช่วยเล่าเนี่ยปล่อยกัน
ไม่บางอันมันไม่ใหญ่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกแหหนึ่งอันนี้อันนี้ปล่อยก่อน
ปล่อยก่อนเนาะให้อาหารบ่ลูกให้อาหารเอ้าให้เลยกับเอื้อยนั่น
บ่เห็นเลย
อย่าได้บ่น้องไปนี่
อยากได้
ฮะ
ม่วนแฮง
ม่วนบ่
โดยได้เห็นเกลือทุกวันเลย
เกลือทุกวันเลยจะเอาเงินจะเอาเงินอยู่ใส่ซื้อหัวอาหาร
ทำงานเอาค่ะ
ทำงานบ่
ตัวเองก็ยังบ่ลด
ได้โยนทางพี่โยนทางพี่ โยนทางพี่ มาธิดามาโยนทางพี่ลูก ทางพี่ทางพี่ทางพี่ โยนทางพี่โยนทางพี่ เอาเลยเลยเลยนิต้านิต้าค่อยๆลูกให้นิต้าเนี่ยเอา ให้นิต้าให้น้องเนี่ยเอา ให้น้องเนี่ยน้องอยากได้น้องอยากได้ เลย โอ้โห โอ้ ไปทางนู้น ทางนู้นอู้
ทางโน้นเลย
ลายลีทางนี้พี่ อืม ปอด โอ้โหวูดวูดวูด เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพูน มาแล้วมาแล้วพูน พี่น้องเอ้ย ห้องมันมาห้องมันมา ห้องอีก
นี่ได้ใช่ไหมหรอ
ก็ขันจับ
ความใหญ่
สามสาวโยนลงนี่
โดดเลยโดดเลย
ดำมาเลยได้ปะ
มันเอาไปเลย ขี่ป่า
โกรธมาเลยเนาะ
อยู่นี่
<laughs>
เออไปดังไฟไว้ไป
ไปในบ้านไปดังไฟ
นี่ใหญ่ไอ้
ทำอาหาร
ไปทางนี้อีกมามามา ศาสนามาถึงเนาะ นั่นออก
ไปแล้วมันไปแล้ว ไปแล้ว
มันกินอิ่มแล้ว ยืดจู เข้ามาเลย
อืมนี่ตากะ
ได้แน่นอน เอามาในผักซะ
ไปเกี่ยวตากับวาสนาไปเก็บผัก
ยังอีกเหรอ
เก็บผัก
เอาอีกบ่ ไปเก็บผัก
มันไปทูได้ไม่ได้
จังไปเก็บผัก ไปเก็บผักเหรอใส่
เอาลองลองลอง จัดไป โอ้มันไปหมดแล้ว มันไปหมดแล้ว
ใหญ่ใหญ่ยังยังแต่มันเลิก
มันอยู่เลิกเนาะ
โดย
เอาลองเอาให้กำลังใจให้กำลังใจผู้บ่าว สู้
บาสุรินบาสุรินสู้
ๆเอาปิดหน้ามาพี่พระเจ้า เออให้เห็นอย่าปิดหลังใส่ เอฟ ซี เออ
เอาเลยค่ะ
เอาเลย
ลอยไปเลย
จัดเลย
หนึ่งสองสาม
เอา
มาจัดได้นะ ได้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 
มัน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  บ้านป่าอยู่นองบ่มานกับบ่สร้างชีวาเนาะ
ขบวนการเก็บตัดสินใจได้ ได้
เอาไปยับไปอีกพูดไปใกล้ๆลาวพูด
ไปไปไปเด้อ
ไปนิต้า จุงแขนเอาน้องน้ำเด้อ อืมค่อยๆเด้อลูกเด้อม่วนบ่นิต้า ม่วนโอ้ยม่วนเนาะ
นิต้ายังหัวม้วน
ม่วนอลีเนาะ บ้านสวนนี่ ปลาก็มีหลายนี่ ดึกๆยึกๆไหมครับ
ให้ช่วยไหมจ๊ะ
<laughs> โอ้โห ผู้สาวบอกให้ช่วยไม่จ้าปลาไม่ถูกเลย
ถูก ตัวน้อย
ยึกยึกยักยักดีบ่
ได้จ้า นี่ ใหญ่
โอ้ไซไซเล็ก ไซใหญ่โอ้ไซใหญ่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่ ไปไหม โอเคสองตัว สุดยอด เอา
ไปไปเก็บผักไป
ไปไปเก็บผักสองสาว
ก่อน
กรอปูดเนาะ ปล่อยลงปล่อยคือเก่า จะจะกินบ่
หอย
อืม
หอยเอาไปต้ม
ไป
ปลาอะไรบ้างกระโดดลงได้
เลยเห็นบ่ลูกเห็นบ่เฮ้ยมันถึกได้ถึกได้ถึกได้ปลาถึกเด้อปลาถึกเด้อ
ปลาปลามันนั่ง
ปลาปลาโอ้ปลาหมออันนี้เรียกปลาหมออยู่บ้านเรียกปลาเข็ง
เนี่ยเนี่ย
ปลาปลาเข็ง
เดี๋ยวเอาอันนี้
ปลาเข็งโอ้แซ่บอันนี้ปลาอันนี้แซ่บ
กระดูกไหล
อืม ย่างเยอะโอ้อยากกินปลาบ่ลูกโอ้ได้กินได้กินมื้อนี้เยอะแยะเลยมื้อนี้ฮะนี่เห็นบ่
อ่า
เห็นบ่
มากินกินหัวกินตาวะ
เอ้ยให้สุกก้อนมาลูกให้สุกก้อนมาลูก
อีหมูว่ามักตานี่ไปเด้อไปกินตาเด้อจังหน่อย
ไปเอาไปใส่เพิ่มแล้วมาเอาไหมไปเอาสองสาวน้อยไปเอาปลาไปทำอาหารขึ้นขึ้นลัง
ขึ้นลัง
ขึ้นกอดคอกอดคอแน่นๆได้ปะ
จับเด้อเบิ่ง
ก็ดีๆได้เอาเอาตกได้ได้มันนี่โอ้ยบ่ได้ดอกบัวเพชรดอกเจ้านั้นผู้เดียวนะเอาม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 าสิหามน้ำนี่มามาเอานิตามานิตาลงก่อนนิตาบ่ได้ลงมาปะลูกบ่ขึ้นไปย่างเอานิตาย่างเอาลูกไป
ไปเด้อ
ให้เอ้ยไปไปไปเฮ้ยอู้ไปเบิ่งปลาใหญ่ไปเบิ่งปลาใหญ่นี่ลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆมื่นลูกอ่าถกใส่กระซามใหญ่นี่
ต้นก็เอาแบบนี้
เออเอาเพิ่นว่าเอาอ๋อ
ปลากระเด็ด
ปลากระโอ้ปลาเค็งนี่แหละคักเสพนี่
ปลาเข่งฮะ
นี่เบิ่งพี่น้องอันนี้ปลาปากประมาณสองโลปลาอีหยังลูกปลาอีหยัง
ตาบ่ให้นี่ตาเด้อตัวนี้ค่อย
ถกใส่กันเลย
ถกใส่นี้เนาะ
เออ
มันกระดิกเด้นี่ตา
เอาเลยครับลูกโอ้โหยกมาฟงแล้วฟงแล้วเออร้อยบ่แม็ก
น่าจะ
โอ้น็อกแล้วเนาะเรียบร้อยพี่น้องโลโลใส่เกลือใส่น้ำแข็งเข้าไปน็อกเรียบร้อยเลยนี่วันนี้เราจะกินพันปลาพันปลาบ่พันปลาแซ่บๆมันนี่เนาะอ่าสูตรบ้านเฮาได้ไหมเนี่ยเฮ็ดกินเองเลยแบบลาวๆนี่ก็โลกำลังล้างผักผักกระลายหลังจากแล้วเวียกแล้วงานสรุปฉลองศาลาหลวงตาจิวเนาะเพิ่นบอกจัดไปเลยนี่นะกินปลาแซ่บๆนะเอาเอาพี่น้องจากฝั่งลาวมากินมื้อนี้มาเลี้ยงย่างหมดตัวนั้น
ตื่น
จังหน่อยอีกมันบอกอะไร
ยังบ่ตายแล้วก็